มาครับผม <coughs> ภารกิจที่ 6 ของเรานั่นเองครับผมก็คือไปฆ่า mephisto นะครับ ภารกิจนี้เราก็จะจบกันทันทีทุบลูกแก้วที่น่าดึงดูดและเกียรติจำนงของคาเลมเพื่อเปิดทางสู่ความอดทนเพื่อเปิดทางเข้าสู่ของ ไปหา mephisto นะครับ น่าจะเอาไอ้พวกนี้รวมกันนะ ตามที่ผมมองปะผมเดี๋ยวเตรียมหมวกยา อะไรก่อนนะครับคือแบบ มันน่าจะเก่งแหละ ตาม
Good day.
มันเป็น ฮีโร่รอง พวก diabo เลยนะครับดังนั้นคือมันไม่หมูแน่ครับเตรียมยายัง ยานี่ยังขาด
Greetings.
เอายามา พร้อมนะเรา พร้อมนะ รวมกันเลยนะครับเราจะไปสู่ภารกิจนี้นะน่าจะไปรวมตรงนี้แหละ รวมเสร็จปั๊บน่าจะเอาไปใส่ตรงนี้แล้วก็น่าจะทำลายนะครับ ผมจะลองรวมดูนะ นี่ ปิงโอ้โหโคตรดีครับไอของเนี้ยอย่างว่านะเราไม่ได้จะเอา
Impossible.
ไม่ใช่แบบ มันเสียงมันร้องล่ำหาครับ ว่าเราต้องรวมมัน
I can't.
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่งั้นเอางี้ไหมตีใช่ไหม นี่ว่าแล้วต้องตีเฮ้ย เจ็บ แก้เงื่อนไขได้ไงวะเนี่ยเปิดประตูให้กับข้า โอเคครับผม yes yes ภารกิจที่3ก็ได้ จบเสร็จสิ้นสักทีนะภารกิจนี้แม่งโคตรยาวมันอย่างกับภารกิจไอ้ที่2ที่รัดโกเลมที่มันเป็นแบบ รวมไอ้ สร้อยคาถาเป็นคาถา Staff of ไม่ใช่ดิใช่ปะ Staff of Wizard อะไรสักอย่างเนี่ยนะ แล้วก็รวมแล้วก็เปิดประตูไปหาไอ้ด้วงครับไอ้ดูเลียวนี่ไปเปิดไปหาไอ้ mephisto นะครับ เอาละ โอ้ยเราก็หายไปด้วยนะครับไอ้นั้นอะ คาถานั้นก็เทพอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับไปหาด่านหน้า เก็บเก็บเก็บ นี่อะไรเนี่ย กูซื้อมาเองแหละ พร้อมจะลุยกันหรือยังครับผม ไป เปิดทางแล้วไปสู่ mephisto ไปเลยครับรออะไรครับ เดินหา mephisto แล้วฆ่าแม่งทิ้งซะ ผมขอแปลภาษาอังกฤษตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันแปลว่าอะไร The Lens นี้มันแปลว่าเหมือนกับคุกหรือเปล่าโทษจำ เหรอ มันแปลเป็นคุกเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เขาน่าจะกักขังหน่วงเหนี่ยวของไอ้ mephisto นี้ไว้นะครับในไอ้ตรงนี้แหละในคุกนี้ เพื่อมันจองจำ mephisto ไม่ให้ mephisto นั้นเจอแต่ถ้า dabo มาเจอปั๊บถ้ามันอยู่รวมกันทั้ง3คนได้ mephisto เบลแล้วก็ dabo มันก็จะ ครองโลกทันทีนะครับโลกนี้ก็สูญสิ้นเพราะพลังมันก็ชั่วร้ายเหลือเกิน แต่เราก็มาฆ่ามันก่อนครับในสุสานนี้หรือในก็คือคุกนี้แหละ ไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงหา mephisto ฆ่าทิ้งแม่งซะภารกิจมันมีแค่นั้น ไม่ยากเหมือนกับภารกิจที่ผ่านมาเว้ย
I am overburdened.
โอ้โหได้นี่ด้วย ตีเป็นเท่าไหร่50,000มึง mephisto ก็ mephisto เหรอจังหวะนี้ได้ของดีได้ของดี เอาไม่ใช่มันไม่อยู่ตรงนี้ ถ้ามันอยู่ตรงนี้นะครับ บอกเลยว่า mephisto ก็ mephisto เหอะ พัน ดอกละ50,000เนี่ย โคตรแรง มันก็เป็นสุสานมันก็เป็นเหมือนกับคุกจริงๆนะ ผมเอานั้นไปแปลมันแปลว่าไอ้ดาเลน ดันเลนมันก็แปลว่า เหมือนคุกนะโทษจำ ไม่อยากลอง บอสเหรอ บอสเหรอบอสเหรอพี่อยากลองเหลือเกินดอกละ50,000ต่อให้เป็น mephisto ก็อยากลองอ๋อ mephisto ต่อให้เป็น mephisto บอกเลยจังหวะนี้ รวม
I can't carry anymore.
แล้วมันทางไหนครับโอ้นู่นมันเข้าทางนู้นนะ อุ้ยหมดแล้วบัฟหมดแล้ว ตรงนี้ถูกแล้ว แล้วไปทางไหนครับ ไปทางนี้นะครับ โอ้โหบอส โอ้โหนักเวทอุ้ยมันแรงครับแรงแรงมาก ผมจะขอเปลี่ยนดาบครับเป็นธาตุแห่งแสง ตีไม่แรงครับแต่บอกเลย ว่าตีแล้วติด น้ำแข็ง เลเวล2โอ้แบบมึงขัง mephisto ไว้แบบ ประมาณ3ชั้นเลยเหรอ หรือ mephisto มัน กักขังตัวเอง ชั้นนี้ปะ เฮ้ย ไม่เจอประตูแล้วง่ายดีนะ ดีมาก ทุกท่านพร้อมหรือยัง พร้อมจะบักคานี่แมงไฟมาแหวงอยู่นี่ นี่ คิว mephisto โอเคครับ ภารกิจใครครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผมขอฆ่าลูกกระจอกก่อนนะครับ ขนาดลูกกระจอกแม่งก็ยังโหด นี่กูจะผ่านไหมเนี่ยด่านเนี้ย เดินหนีกูเหรอ เจอยังครับเจอยัง เฮ้ย นี่ข้ามก่อนครับข้ามก่อนข้ามไอ้พวกนี้ ไปไงครับตีไม่แรงเท่าแต่บอกเลยตีแล้วติดนี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกวนตีนไว้ เวทแม่งกวนตีนจริงครับ เสียงสวด น่าจะ น่ามาจากไอ้เมฟิสนี่แหละ นี่ดาบ
Impossible.
ทิ้ง นี่ นี่ มาดูทางนี้ พวกสมุน บัตรหลอดบัตรหลอด บัตรหลอด บัตรหลอด
I am overburdened.
เป็นไงล่ะ บอกแล้ว ดาบไม่แรง อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมิซานมึงอย่าพึ่งหาเรื่องให้กู เลือดกูก็ยังไม่เต็ม ต้องหาเติมด้วย ค่อยๆแซะมิซานเจอไอ้นี่แล้วครับ ขอวาร์ปก่อน ขอวาร์ป
Yes.
ซื้อเลือด โอเคนะ โอเคใครอะโอเคทุนเดียวนะ เราเอา buff เกาะ นี้เราไปสู้กับ mephisto ครับ ไป เอ้ย เจอ ลูกน้องมันก่อนก็ดีเหมือนกัน ไม่สนใจแล้วเว้ย มานี่มา buff เมฟิสมึงอยู่ไหน มาแล้วครับ แล้ว เป็นซี่ตีเป็นซี่ เป็นไงเป็นไงเป็นไงด้วยเพลงดาบของกูรวดเร็วทันใจรวดเร็วทันใจตายซะตายซะดอกทองตาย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  ผมบอกเลยนะว่าที่ฆ่าได้เนี่ย buff ส่วนหนึ่งบอกเลย buff จาก ไอเนี่ย
Maybe now the world will have peace.
เอามึงเอา แม่งยังลุกขึ้นมาตีกูอยู่ คือที่ฆ่าได้นะบอกเลยว่ามันเป็น buff ส่วนหนึ่งนะ buff ของไอ้นี่แหละครับ buff ของเกาะนะ ถ้าไม่มี buff เกาะผมบอกเลยอาจจะสู้มันยากครับเมฟิสเนี่ย อุ้ยมันเก่งอยู่นะครับ เดี๋ยววันหลังนะผมมาลองดูแบบ ฆ่ามันโดยที่แบบ ไม่ใช่ buff อ่ะจะเป็นยังไงนะ แล้วดูของที่เขาแจกครับเป็นโล่โหมึงแล้วมีแต่โล่พาลาดิน มึงไม่มีของนี่บ้างล่ะ เดี๋ยวเอาทิ้งไว้ก่อนแล้วกันเนี่ย ของไปหาขายก่อน มาเดี๋ยวเราไปคุยกับตา
Greetings.
เคน ตาเคน
Our faith in you was well deserved,
ความศรัทธาของเราที่มีต่อคุณสม
but Diablo has made his way to hell, and it is likely that Baal followed him there.
อย่าง ดี คุณเรียกรับความศรัทธาจาก เราอย่างดีแต่แดโบหาทางสู่นรกและมัน
Enter the Infernal Gate and kill the Lord of Terror before all is lost.
ร่วมมือกันกับไอเบล
Only then will our world be saved.
เข้าสู่ สังหารลอร์ดฮอรอนก่อนที่ทุกอย่างเพียงทั่วโลกนี้ก็จะสาบสูญไป เหมือนไอ้เบลนี่มันไปพังเมืองใครสักคนนะครับ แล้วกับแดโบก็ไปครอบครองเมืองนั้นด้วยหรือแดโบกลับไปสู่นรกสักอย่างนะ นี่เดาล้วนๆเลยนะเนี่ย 2004เราก็ได้ฆ่า mephisto ไปแล้วนะครับ โอ้ดูมันครับผมข้างหลังมันมีแต่ตังค์ทั้งนั้นนะ มีแต่ตังค์เราจะ ชอบไหมนะ
I can't carry anymore.
เอา ไปเดี๋ยวเราจะทำการ เดินทางไปหาแดโบซะครับ เดี๋ยวผมจะขอ save ก่อนนะครับตรงจุดนี้เพราะว่าผมเคยพังมาหลายรอบแล้วกับการไม่ save ตรงที่ว่าเราจะ warp ไปทางไหนทางหนึ่งนะ ผมจะขอทำการ save ก่อนครับไปทุกคนพร้อมเข้า warp กันหรือยัง หนทางนี้จะเป็นหนทางไปล่าไอแดโบต่อนะครับ เป็นเปิดประตูหนทางนี้ ไป
I did as you told me, Tyrael. I found the temple of the Zakarum. In the deepest recesses of the temple, I found a dark gathering. My companion, the Wanderer, Tal Rasha, and a great evil who could only be the Lord of Hatred himself, Mephisto. I heard a voice then, like a thousand needles in my heart.
My brothers, at long last we stand reunited. The Infernal Gate has been prepared, and the time of our final victory is at hand. Let the way to hell be opened. And the evil that was once vanquished shall rise anew. Wrapped in the guise of man shall he walk amongst the innocent, and terror shall consume they that dwell upon the earth.
The skies shall rain fire, and the seas will become as blood. The righteous shall fall before the wicked, and all creation shall tremble before the burning standards of hell.
What I saw then was not meant for mortal eyes.
The gate stands ready. Now, my young brother, the time has come to assume your true form. Arise, Diablo, Lord of Terror. You are the harbinger of our return, Diablo. Send forth your terror into hell.
เป็นไงครับผม คือ dabo เนี่ย เราก็เหมือนกับเรามาตาม dabo นั่นเองนะครับ ในการไปฆ่ากับเขานะ ซึ่งไอ้ด่านเนี้ยมันไม่เท่าไหร่หรอกครับ ในการไปตามหาไม่ยาก แต่ตรงที่ยากคือฆ่า dabo นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเก่งนะ เหมือนกับเรานั้นตามหลังเขามาติดๆนะครับ แต่ก็อย่างว่าคาดกับเขาไปนะครับ เพราะ mephisto มันส่งเข้ามาในเมืองนี้นั่นเองนะครับคือ arc ที่ 4 นะครับ เราก็มาถึง arc ที่ 4 แล้วนะครับ เดินทางมาอย่างยาวนานครับ เสียเวลากับ arc ที่ 3 อย่างมาก เดี๋ยว arc ที่ 4 เรามาต่อกันที่ EP หน้านะครับ ตาเคนอะไรเงี้ยผมก็ยังไม่คุยอยู่นะ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามรับชมจริงๆครับผม จะเล่นตัดคลิปแล้วก็วันว่างผมก็จะมาทำต่อครับผม ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ขอบคุณจริงๆครับผม สำหรับคนที่ติดตามรับชม ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ